มาก
ยังไง
เวลาเหงื่อออกอะไร
ยังไงแม่
อ่ะดูนะ
ไม่รู้ ดู
ดูนะ
เออเออ โอ้ my god โอ้ my god Oh my god โอ้
Oh my god Oh my god
โอ้
โอ้โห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 
โหเกินมาก
นี่ เรามันของจริงอยู่แล้ว
โอ้ดีมาก เออ
นี่
อืม
นี่ เห็นไหมความกันน้ำนะ
อุ้ยแม่
วิดีมากเลยอ่ะ
ความกันน้ำนะที่รักนะ ดูได้เลยนะ
โอ้ย
เนี่ยความปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ
เลิศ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 
ราคานี้วันนี้มาปล่อยโปรคู่กันค่ะ
จ้ะ
แป้งหนึ่ง cushion หนึ่งในราคา 290 บาทส่งฟรีมีปลายทางจ้า
โอ้โห ว้าว
ต้องกดแล้วนะ 1,500 คนสวัสดีจ้า
15,000
หนึ่งขอโทษที่บ้านหลักพัน sorry จริงๆค่ะน้องเจน
ค่ะแม่
นะคะ 1,500 คนนะคะกดได้เลยสั่งซื้อได้เลย ใครโอนกสิกรไม่ได้ตอนนี้นะคะ สามารถกดชำระปลายทางได้เลยนะคะ เราเปิดปลายทางนะจ๊ะที่รักจ๋านะ และถ้าใครเลือกเบอร์เลือกสีไม่ได้ มานี่จ้ะวันนี้สวัสสีมาให้ดูแล้วนะคะ ผิวขาวอมชมพูนะคะ cushion ให้กดเอาเบอร์ 00 ผิวขาวเหลืองกดเอาเบอร์ 01 ผิวสองสีกดเอาเบอร์ 02 ผิวเข้มกดเอาเบอร์ 03 ผิวมันอาย 02 ผิวสองสีนะ
เลิ
แป้งนะจ๊ะที่รักจ๋าผิวขาวอมชมพูกดเบอร์
ศ
00 ผิวขาวเหลืองกดเบอร์ 01 ผิวสองสีกดเอาเบอร์
จ้ะ
02 ผิวเข้มกดเอาเบอร์
อืม
03 ไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้มาในราคาโปรคู่กัน แป้งหนึ่ง
cushion หนึ่ง
cushion หนึ่งในราคา 290 แต่วันนี้ในไลฟ์น้องเจนเอาไป 2 ชิ้น
260
260 บา
โอ้
ท
โห
หารเลยหารเลยวันนี้
ถูกมาก
2 ตลับ 2 ชิ้นตกชิ้นละ 130 บาทแล้ววันนี้ส่งให้ฟรี
โอ้
ปลายทางฟรี ไม่กดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ย ราคานี้มันต้องกดแล้วนะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ไม่ได้ไม่กดไม่ได้
มันเลิศนะ
และต้องพูดเลยว่าตอนนี้เหลืออีก4
มันเลิศนะ
นาทีค่ะ
4 นาทีสุดท้ายนะคะ ใครไม่กดตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าพลาดมากๆ ไม่อยากให้ใครพลาดนะคะอุ้ยมีคนบอกว่าได้257 แรงมาก
เฮ้ย
แรงมาก เนี่ยทุกคนเนี่ยนะความปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคือเลิศมากๆ คือจึ้งมากๆ อันนี้คือทาไปแล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วหน้านุ่มนะ
จ้ะ
เวลาทาแป้งพับสุริพรทาไปปุ๊บจะไม่รู้สึกเหมือนการทาแป้งพับผสมรองพื้นเลย การทาแป้งพับสุริพรจะให้ความรู้สึกให้สัมผัสผิวเหมือนทาแป้งเด็กน้อย
อ๋อ
ไหนไม่เชื่อหรอกว่ามันปกปิดอ่ะไหนมันปกปิดได้ไหมมันปกปิดได้ไหม
ไหน ไหน มา ได้ไหมยังไงยังไง
ดูดิ มาเลยมายังไงแม่
ยังไงอันนี้อะไรเอาเบอร์ไหนเอาเบอร์ไหนดีคุณ
เอายังไงนะให้มันปกปิดมันได้ไหมมันปกปิดจริงหรือเปล่า
เอาเบอร์ไหนดีคุณ นี่
ยังไงแม่มา
นี่ เขาไม่เชื่อเขาจะลอง
เออมาไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อค่ะเอาเลยแม่
ยังไง ขอโทษนะคะ เดี๋ยวนะ
อ่ะไปไป
มายังไง
แม่ก็ตัวใหญ่เกิน
ไป
โอ้ยมามี
อ่ะกูถอยให้
มา
อ่ะมาค่ะดูนะคะทีละค่ะดูนะคะโอ้โห
ยังไง ปึ๊บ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 โอ้โห
เลิศปะ
เฮ้ย เฮ้ย
เลิศปะ
เออ
นี่อันนี้คือปิดแล้วอันนี้ยังไม่ปิด
เออ
อันนี้คือทุกคนต้องซื้อนะสุริพร
ดูนะ
โอ้โห
เขาดังมากนะเว้ยเรื่องพวก้กันน้ำอะไรเงี้ย
โอ ยคุณบูขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้โหแม่ดูสิไหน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  อุ้ยมันจะมีรอยดำหลุดๆอุ้ย
ตึบ ตึบ
เฮ้ย
ตึบ
ของหนูเป็นปากกาเมจิกเลยนะแม่
หรอปากกาเมจิกเลยเหรอ
เออ
คุณบูมใช้ตัวนี้ค่ะ
ถูกปากกาตามม้าเลย
ปากกาตาฮอสเลยนะคะเนี่ย
เออ
ดู
แล้วก็ยังไงต่อแม่
เสร็จแล้วต้องการความปกปิดคูณ 2ติดทนทั้งวันแบบไม่ต้อง
จ้า
แม่อีก 3 นาที
เติม
อีก 3
นะ
3 นาทีนะคะ3นาทีนะคะใคร
นาทีค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครช้านะใคร
ต้องการความปกปิดต้องการความ
โอ้โห
ช้านะ
ติดทนนะคะนี่เลยค่ะ
โอ้โห
นี่ไม่ใช่ cleansing เอาไม่ออกจ้ะ
เออ
ไม่ใช่ cleansing เอาไม่ออกนะจ๊ะ
นี่
อุ้ยนี่ดี
นี่อ่ะคุณบูมรูปดูคุณบูมรูปดู
โอ้โห โอ้โห
หน้านุ่มเนาะ
นุ่มไหม
อุ้ย
นุ่มไหม
นุแม่แล้วปกติถ้ามันไม่ดีจริงมันจะลอกเลยนะ มันจะลอกเลยนะไหนกันน้ำหรือเปล่าแม่
ว้าย โอ๊ยตายแล้ว คุณบูมทุ่งมาก
ไหนแม่กันน้ำไหม
ไหนไหนโอ้โห
โอ้เอ้ ยดูเปย์ตลอดน่ารักมาก
แม่กูทุ่งมาก
ใช่ไหมแม่
น่ารักมาก
แม่ดูสิเป็นยังไงกันไหม
โอ้ย ไม่หยือไม่หยาราคาไม่แรงต้องสุริพรนะจ๊ะ
อ
เอามา
เช็ดหน้าให้ด้วยเช็ดหน้าให้ด้วย
ืม
หน่อยแม่ เออ
อุ้ยมีแต่ลิปเท่านั้นที่ออก
มีแต่ลิปออกมีแต่ลิปออก
เลิศปะจึงปะต้องกดแล้วนะคะวันนี้นะคะ cushion 1ตลับ140 บาทและส่งฟรี
จ้า โอ้โห
ความจึ้งความเลิศความจึ้งความเลิศนะคะทุกคนค่ะ
จ้าแม่ โอ้โหละละละนั่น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 ละ
อัน เนี้ยเราฉีดให้ดูเราฉีดกันให้เห็นนะคะว่าของเรามันดีจริงนะเราต้องพิสูจน์นะคะไม่ใช่พูดลอยๆบอกว่าดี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 วันนี้มาพิสูจน์ให้ดูแล้วนะจ๊ะ
เออ จ้า
cushion สุริพรแป้งพับสุริพรกันน้ำกันเหงื่อปกปิดและติดทนมากนะจ๊ะ
อ๋อ
ราคาวันนี้ดีที่สุดนะคะที่ราคาใครไม่กดนะบอกได้คำเดียวว่าจะเสียใจมากๆแล้วตอนนี้เงินเดือนออกกันแล้วนะ
จ้า โอ้โห จ้าแม่
จ้ะ
ต้องตุนใครจะตุนวันนี้แนะนำเป็นแป้งหนึ่ง cushion หนึ่งนะคะกันน้ำกันเหงื่อคุมมันทั้งวันเลิศๆจึ้งๆจ้า
โอ้โห
2 นาทีสุดท้ายที่จะได้ซื้อ
2 นาทีสุดท้ายนะใครจะซื้อตอนนี้นะคะกดยืนยันได้เลย
เลิศ แม่ก็ถามว่าคนท้องใช้ได้ไหมคนท้อง
ยืนยันชำระได้เลย อะไรนะคะ คนท้องใช้ได้นะคะไม่มีสารอันตรายใดๆเกี่ยวกับการท้องเพราะว่าดิฉันนะคะใช้ตั้งแต่มีลูกคนที่2ลูกคนที่3ก็ใช้รู้ไหมทำไมลูกคนที่3ได้ตั้งชื่อว่าน้องแป้ง
ทำไมครับ
ทำไมจ๊ะ
แป้งขายดีมาก
เออ
จนได้ตั้งชื่อลูกว่าน้องแป้งเป็นการการันตีว่าคนท้องใช้ได้นะ
ครับแม่ จ้า
เออ
คะ คนท้องใช้ได้คนท้องก็ต้องสวยนะคะที่รักแล้วเวลาเราท้องเรามีฮอร์โมนฝ้ากระจุดด่างดำมันขึ้นเยอะใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยเราต้องสวยเราต้องมั่นใจเราต้องมัดใจสามีนะจ๊ะ
เออ
อ่ะใครยังไม่กดตอนนี้รีบกดรีบยืนยันยอดได้เลยนะจ๊ะเพราะเราเหลือเวลาอีกแค่
เนอะ
49 วินาทีสุดท้า
โอ้ my
ย
อ่ะแม่หนูขอเอาไปให้ดูใกล้ๆ
god
ได้เลยจ้ะมาเข้ามาดูกันใกล้ๆเลยนะจ๊ะมาจัดพี่น้องจ๋ามาซื้อกันจ้าที่รักจ๋ามันเลยจ้าอ่ะ4เบอร์44นะจ๊ะวันนี้นะเลือกไม่ได้ดูตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ
เลย เออ
cushion ผิวขาวชมพูกดเบอร์00ผิวขาวเหลืองกดเบอร์ 01
แม่คูปองเที่ยงคืนเข้าเหลือ246 บาท
ว้า
ว้า ย เลิศเวอร์นะคะ
1 นาทีสุดท้ายเหลือ 246
ผิ วขาวอมชมพูกดเบอร์00ผิวขาวเหลืองกดเบอร์01ผิวสองสีกดเอาเบอร์02ผิวเข้มกดเอาเบอร์03นะแป้งเบอร์ไหน
จ้ะ
cushion เบอร์นั้นได้เลยนะจ๊ะวันนี้ราคาดีมากจนช็อกค่ะที่ราคา
เย้
เหลือแค่6วิสุดท้ายนะคะกดได้เลยสั่งซื้อได้เลยชำระเงินได้เลยนะคะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งเลยค่ะ เลิศมาจึ้งนะคะทุกคนค่ะสุริพร Super Brand Day 2 3 4 พฤศจิกายนนี้ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณค่
เย
ขอบคุณน้องเจนน้อง
้โอ้โห
ะ
บูมนะคะ
แม่ขอบคุณค่ะแบบนี้
เดี๋ยวแม่เคลียร์ของ แป๊บนึงนะ
bye bye ได้เลยค่ะได้เลยนะคะเดี๋ยวเคลียร์ของให้ก่อนนะคะที่ราคา
โอเค นะคะ
มันเลิศนะ
ฉ่ำมากเลยแล้วแม่เลิศจริงๆแม่ฟังนะดูนะอันเนี้ยคือเนี่ยถ้าสมมติของบูมหนูหมึกดำเลยของบูมคือหมึกดำเลยถ้าสมมติไม่ปกปิดจริงอ่ะมันต้องมีความแม่เข้าใจไหมหมึกมันต้องลอดออกมานะหมึกมันต้องลอดออกมานะทุกคนแต่อันนี้นะคะไม่เลย
ไม่หายใจปะ ไหน พี่บุ มพูดซะอยากแบบ
แม่จริงๆมาอ่ะจริงๆอ่ะโอ้โห
อ่ะอันนี้ปากกาเมจิก
โอเคอันนี้ประกันจริงๆมา
อ่ะ
นี่
ไหนยังไงมันปิดได้จริงปะเนี่ย
ใช่
มันปิดได้จริงปะ
มา เดี๋ยวอันนี้นะเดี๋ยวเขาคิดว่าอุ้ยเจ้าของแบรนด์พูดเวอร์นู่นนี่นั่นนะคะบูไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้มีอะไรในบริษัทเลยนะคะนี่
นี่
นี่โอ้โหแม่
สีดำนี้มันปิดยากมากเลยนะคะ
สีดำปิดยาก
ดู
หนูเป็นหุ้นส่วนแม่ปะเนี่ย
ไปเลยไหมไปพรุ่งนี้เลย
ไม่รู้สิ
ขออนุญาตพี่เจนก่อน
ทุกคนดูนะทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะนี่
<laughs> ดู
นี่ นี่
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 แม่ดูสิ160
160
บาททุกคนจ๋าใครที่บอกว่าเป็นราฟูเป็นฝ้าเป็นกระเป็นอะไรนะฉ่ำมากทุกคนจ๋านี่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 เป็นไงคะเป็นไงคะเป็นไงครับกริบไม่เท่าไหร่ค่ะต้องลองตัวนี้อุ้ยกูเป็นเจ้าของแบรนด์เองแล้วได้นี่
ใช่ กริบ กริบ เนี่ยขายได้แล้วขายได้แล้ว
นะคะ นี่นะคะต่อไปนะคะอยากจะให้เรียบเนียนกว่าเดิมนะคะแค่ตัวนี้ลงไปเลยค่ะอย่างนี้เลยปึ๊บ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 อย่างนี้เลย
ตัวนี้คุมมันนะคะดีมาก
นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บคุมมันกันน้ำกันเหงื่อคุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะนี่ทุกคนจ๋าดูเลยค่ะเอ้ยเป็นไงล่ะยิ่งกว่ามายากลนะคะยิ่งกว่ามายากลนะคะ
กริบกริบกันน้ำกันเหงื่อสุดๆแล้วเมื่อกี้คือปากกานะคะเลิศมากค่ะพี่บุ๋มขอบคุณนะคะ
ใช่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ปังๆว่าอยู่ด้วยกัน นะคะขอบคุณนะคะสุขสันต์วันเกิดขอบคุณนะคะ
โอเคได้เลยค่ะ วันนี้กับพี่บุ๋มเหรออุ้ย
ใช่
happy birthday นะคะ
แม่ทำงานเป็นปีแรกที่ทำงานนะคะสาธุค่ะขอบคุณนะคะ
ปัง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  วันนี้นะคะ cushion สุริพรแป้งพับสุริพรต้องขอบคุณพี่บุ๋มมากๆเดี๋ยวส่งเค้กมาทีหลังได้ไหม
ขอบคุณค่ะ แต่อุ้ไม่เป็นไรเลยดิแค่มาดีใจแล้วนี่แหละกำลังใจดีที่สุดคือ
โอ้ ดีใจจังเลย
นี่แหละแม่
สู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอ
ใช
เอฟไปเยอะมาก
่ <laughs> ขอบคุณนะคะปีนี้บุญหนูก็ครบ29
ค่ะ 29 แล้ว
ใช่ 29 ปี
30จะปังมากๆมันจะ
ใช่ไหมแม่
ค่อยๆไต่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 ขึ้นใช่แล้วเรามีประสบการณ์เยอะแล้วมันก็จะเริ่มเลิศแล้วนะคะ
ใช่ไหมแม่ เนาะ ทุกคนสุริพรตอนนี้ตะกร้ายังได้อยู่หนูแอบเอาตะกร้าขึ้นให้ก่อน
กดได้เลยสั่งซื้อได้เลย
ยังมีอยู่ตะกร้ายังมีอยู่นะคะ
เจนน้องเจนไม่อยู่เลยแอบเอาขึ้นให้หน่อย
ใช่นะคะ
เออ นะคะ
ปกติเท่าไหร่แม่ย้ำอีกทีนึงอะปกติทุกคนฟังนะถ้าไม่ได้ราคานี้ในไลน์เจนนะแอบเป็นอันนี้ของแม่ก็ได้
ใช่
นะคะแอบเป็นของแม่นิดนึงนะคะ
ใช่ นิดนึงนิดนึงมิเนี่ย
<laughs> ช่องไหนช่องไหน
ชื่อว่ามินิไอตันจังนะคะนี่ชื่อว่ามินิไอตันจังนะคะมินิไอตันัจัง
ช่องไหนช่องไหน มินิไอตันจ งนะคะ
แอบไปได้นะคะ
น้องบูมใช้เบอร์อะไรหนูอ่ะหนูเป็นคนที่ขาวนะคะหนูใช้เบอร์อะไร
อันเนี้ยวันนี้ที่ทามา
หนูใช้เบอร์อะไร
00 แน่นอน
บูมมา 00ไม่คือจริงๆแล้วทุกคนเอาแต่พอดีผิวนะแต่อย่าเอาเวอร์เหมือนบูมนะเหมือนบูมอะบูมอะที่บูมอะ
00 ขาวเหลือง เบอร์ 1 ถ้าเราชอบโตอินภาษาจีนอย่างเงี้ยไปขาวได้เลย
หนูทำให้ลูกค้าทุกวันไงไอ้หมายถึงว่าหนู test ให้ลูกค้าทุกแบรนด์ไงแม่มันก็เลยแบบว่าเราไม่รู้ว่าหนูเหมาะแม่ว่าหนูเหมาะกับเบอร์อะไรหนูอยากขอแม่ไปใช้เลย
ค่ะ นี่ว่าพี่บูมเอาถ้าเอาแบบของ00ค่ะพี่บูมใช่
00ไหนคะ 00
นี่ไง00มันจะขาวประมาณนี้ผิวขาวอมชมพูพี่บูมขาวอมชมพูก็เลยแนะนำเป็นเบอร์นี้ค่ะ
เบอร์นี้ค่ะอมชมพูทุกคนจ๋าเดี๋ยวบุญจะใช้เป็นเบอร์นี้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ใช่ Happy Birthday พี่บูมกันได้นะคะที่รักขา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเลย
เอาเงียบเงียบเขาบอกเงียบ
นะคะอ๋อได้เลยค่ะได้เลยค่ะไป
ไปค่ะระหว่างรอ
กดได้เลยจ้ะ
ไป ทุกคนกดได้เลยนะ ทุกคนกดได้เลยนะคะเบอร์01แม่เบอร์01เป็นเบอร์ไหน
ผิวขาวเหลืองจ้ะเบอร์01นะคะคนผิวขาวเหลืองเบอร์นี้จ้า
ถูกแล้วนะคะเบอร์ขาวเหลืองนะคะ
เนี่ยถ้าขาวเหมือนพี่บูมนะไปขาวอมชมพูได้เลยจ้ะเบอร์ 00นะจ๊ะ
จ้ะ
จริงๆคือถ้าปกตินะถ้าไปซื้อที่ CJ หรือไปซื้อที่ Lotus Eve and Boy Beautium นะคะจะได้ในราคา
ค่ะ ก็แหละ
399 บาทนะคะ
เอ
วันนี้นะคะในไลฟ์ของน้องเจนนะคะเทศกาลเจนนี่ cushion
ค่ะ
160 บาทจ้ะ
เอ
เลิศมากส่งฟรีนะจ๊ะวันนี้คือเลิศมากคือจึ้งมาก
อ่า
ตื่นเต้นอะ
เชิญท่านทั้งหลายมาร่วมกันอธิษฐาน ของวันเกิดโดยพร้อมเพรียงกัน Happy birthday to you.
ใครเปิดเพลงนี้ โอ้โห ก็ไม่เซอร์ไพรส์เลย เอาเพลง Happy Birthday
เออ Happy Birthday.
เออ
<laughs>
อ่า
อะไรอ่ะ
เออ
To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you.
เอามาเลยมาเลยเอาถือคนละอันเลย ขอเสียงให้บูมหน่อยเร็ว พี่การเอามาเร็ว
เอ๊
เปิดไฟเปิดไฟ
ยิ่งใหญ่มากนะโบ
เปิดไฟเปิดไฟให้หมดเลย
เปิดมา อ๋อค่ะ
Happy birthday บอกของกูก่อน
ดับแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะมึงขอบคุณนะที่มาช่วยกู
มึงรู้ไหมกูมีอะไรอยากจะพูดอยากจะบอกว่า กูหิวเบียร์มาก กูไม่ได้ตั้งแต่มาทำงานกับมึง กูไม่ได้กินเลย
เอาเบียร์มาให้กู8 ลัง
เอออ่ะเป่าเป่าเป่า
โอ้ครับ
กูรักมึงนะ
โอ้ ขอบคุณนะมึ
อ่ะพี่ยิวเป่าเค้กเป่าเป่าเทียนนี้ไม่ใช่เทียนยิวนะมึง
ง ขอบคุณครับ
พี่ตา Happy birthday ให้น้องหน่อย
Happy Birthday นะ
เย
ขอให้
อ่ะพี่ต้าร้องสด
้
ร้องสด
อ้าว
Happy birthday to Boo.
เออ
อ่ะอันนี้ของขวัญจากกู
โอ้ขอบคุณครับเพื่อน
อันนี้ของขวัญของกู
เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบใจนะมึงที่มาช่วยกูกูหายเหนื่อยมากกูบอกเลยว่าถ้าไม่มีมึงกูก็ลากมาไม่ได้จนถึงวันนี้เหมือนกัน
เนี่ยอยู่ด้วยกัน
อะไรวะอ่ะเสียงดังๆให้บูมหน่อย
ขอบคุณมาก เย้
เพราะว่าทุกสินค้าบูมใช้ทุกวัน
ทุ กวันค่ะ เย้ขอบคุณมากพี่ตาขอบคุณนะคะที่
อ่ะกูอันวันนี้กูอนุญาตให้มึงกินเบียร์หนึ่งวัน
เออมาไม่กินเราจบงานก่อนค่ะ
พี่นาวินต้าขอบคุณนะคะพี่น้ำหวาน
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมาก
ขอบคุณครับพี่นะ
ขอบคุณนะขอบคุณมาก
มีสติ
เออมีสติละ
สัมปชัญญะรักมึงรักมึงไม่ต้องพูดกันเยอะพวกเราอะ
ไม่ต้องพูดเยอะเราอ่ะยิ่งพูดแล้วมันยิ่งเหนื่อย
น้องบูมเดี๋ยวร้อง
เดี๋ยวร้องเราอย่าพูดกัน
ใช้ทุกวัน
ขายของต่อ
วันเกิดบูมวันเกิดบูมอุ๊ยอะไรเหยียบอะไร
มา
อย่าตามเขา
เหยียบแว่นลูกสาวมึงเนี่ย
อุ้ย
แว่นใครวะ นี่เรามีป้ายให้มึงเล่น
โอ้ย
บูมโสด ไหนป้ายบูมอยู่ไหนอีกมีไหม
ทำป้ายมาตั้งเพลง
ดีค่ะ
เดี๋ยวมีแบรนด์ทางบ้านอีกกี่แบรนด์
เฮ้ยแกะของขวัญหน่อยสิ
ไม
คนดูอยาก
เฮ้ย
่
ดู
อันนี้ของยิวเอาไปกับยิวก่อน
มันของยิวค่ะได้ใช้แน่ๆโอ้ยใส่ทุกวันเลยค่ะ ค่ะ
มึงเราก็แบบเนาะไม่ค่อยว่างอ่ะ ได้แค่นี้มึงขอโทษด้วย
ไม่แล้วเป็นคนแรกที่เราเซอร์ไพรส์วันเกิด
แต่ว่าเดี๋ยว วันนี้วันที่2ตอนเย็นที่เราไลฟ์อ่ะคืนนี้กูให้มึงดื่มได้
ยังไม่ดื่มหรอกกูก็พูดไปงั้นแหละแต่มันแค่เปลี่ยนพฤติกรรมไง
เราไม่เคยเซอร์ไพรส์วันเกิดใครแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ นี่ทำ
กูก็ไม่เคยทำงานแบบนี้เหมือนกัน
เอา
โอ
พี่นาวินต้ากับพี่น้ำหวานก็คือมาช่วยเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะ
้ย
ใช่
เขานั่งเมาส์กับยิวอยู่ข้างหน้า
อ๋อ เย้นี่ของยิว ขอบคุณค่ะ
อยากได้เองเหรอ
อันนี้เลย กูขายต่อ
ซื้อใหม่เอาก็ได้
ชอบไหม
ชอบของยีว่ะเย้ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้ของกู เล็กๆน้อยๆนะมึง
ใช่นี่แหละแค่นี้แหละพวกเรา อยู่กันแค่นี้
เลื่อยไม่แล้วหมดเวลาไปแล้วไง หมดเวลาไปแล้วพี่รู้
แป้งสุรีพรเหรอ
พี่ลุกขึ้นตอนหมดเวลา
ใช่โอ้ยกระเป๋าขอบคุณค่
ขายดีไหม
ชอบไหม
ะชอบนี่แหละกูได้ใส่ความกระเทยอะเนาะ
ถ้าไม่ชอบกูซื้อต่อ
เฮ้ย
เอา
ถ้ามึงไม่ชอบกูซื้อต่อ
ตัวเอง สรุปยอดให้พี่
อุ้ยยอดทั้งหมดเมื่อกี้300,000 บาทค่ะ
เลิ
อ้าว
ศ
ขอบคุณค่ะ
มึงเลือกระหว่างกระเป๋านี้กับเงิน 50,000ได้งั้นกูเอานะ
เอาเงิน โอเคอ่ะมึงเอากระเป๋า
จบเอาตังค์ให้บูมเลย บอกยูแล้วว่าถ้าบูมไม่ชอบอ่ะกูเอาเอง
เออ
เสื้อเอาอะไรเสื้อ
เอาเสื้อเอาเสื้อเสื้อเอา
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่เลือกเงินบ้างวะ
ไม่
เออแม่ตัวเอง
เสื้อเอา
จ่ายตังค์มันก่อน
มาใจกันกูเลย
4 5 6 7 8 9 10
10ละค่ะ
2
ขอบคุณค่ะ พนักงานมีกี่คนในออฟฟิศอ่ะ
3
100 คนค่ะ
ยี
พนักงานอีกหนึ่งคน
บีกันบีกันบีกัน
4
สี่
อ๋อไม่จ่ายปะหน่อย
50,000
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่รวมกับ
ขอโทษค่ะ
ฮะ
เงินค่าตัวเงินค่าจ้าง
ไม่เกี่ยวอันนี้นี่ไงค่ากูขายกระเป๋าต่อมาเลย
ไม่อันเนี้ยกูตั้งใจแล้วว่า
กล่องฝันคือขายกลับ
นี่ไง
กล่องฝันคือขายเลยงงมาก
ขายเลย
เชื่อไหมว่าเนี่ยคือรู้ตั้งแต่แรกว่าถ้ามันไม่เอาอ่ะบอกเด็กที่ไปซื้อแล้วว่าฉันเอาเอง
เออ
แล้วกูชอบอะไรแบบนี้มาก
เยี่ยมไลฟ์
จบค่ะ
แล้วกระเป๋าถึง50,000ไหม
40,000
49,000โอ้โห 1,000 ไม่เป็นไร
เออเห็นปะ กูกำไรเลยล่ะ ลงทุนระยะสั้นอ่ะ
แต่กูชอบมาก
ลงทุนระยะสั้น
อันนี้ตัวใหม่เลยใช่ไหม
ค่ะผู้
ดีนะกูเอาที่กูชอบมา กูไม่ได้เอาที่มึงชอบด้วยนะกูเอาที่กูชอบ จ๋า โอเค แล้วอันนี้คือของลูกค้าเหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่โดนลูกก้อนหรอกค่ะ
โอ้ย
อันนี้ของมึง
อันนี้ลูกค้าค่ะ เปิดเสียงก่อน
เอา อะไรอ่ะ นินทาพี่เหรอ
ลงไม่อย่างที่ตั้ง
มาค่ะ ทุกคนจ๋า
จ๋า
อันนี้จะเป็นเตียง
อะไรอ่ะฟูกที่นอนมึง ฟูกที่นอนพับได้
ได้